สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยอดีตกกต.จี้ ปปช.ตั้งโต๊ะ ชี้แจง เหตุตีตกข้อกล่าวหา ปรีชาจันทร์โอชาน้องชายประยุทธ์ ซุกทรัพย์สิน แถลงไม่กี่บรรทัด เชื่อถือไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุด 13 ตุลาคม คุณสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.และเป็นผู้อำนวยการ ศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัย รังสิต กล่าวถึงกรณีที่มีข่าวว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตีตกข้อกล่าวหาพลเอกปรีชาจันทร์โอชา อดีตปลัดกระทรวงกลาโหม กรณีปกปิดบัญชีทรัพย์สิน ในส่วนของรายการบ้านและที่ดินว่า คำตัดสินของปปช.กรณีพลเอกปรีชา ไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สิน โดยมีคำแถลงเป็นเอกสารจากปปช.ถึงเหตุของการยกคดีเพียงไม่กี่บรรทัดว่า เนื่องจากเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ และขาดเจตนาในการไม่แจ้ง นั้นน่าจะไม่เพียงพอที่จะทำให้สังคมเชื่อถือ แถมยังเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงการทำงานที่เอ็นเอียงเข้ากับผู้มีอำนาจ ในบ้านเมืองอีกครั้ง นับแต่กรณีนาฬิกายืมเพื่อนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ คุณสมชัยยังกล่าวอีกว่า เราเชื่อว่าการลงมติถึง 8-1 ในกรณีดังกล่าว เห็นต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นเพียงพอ และสมควรตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อประชาชนให้เกิดความเข้าใจ ไม่เช่นนั้น คนจะยิ่งเชื่อว่า องค์กรนี้ไม่มีประโยชน์ในการปราบปรามทุจริต และประพฤติมิชอบ ปปช.ที่เป็นตัวบุคคลมาแล้วไป แต่ศักดิ์ศรีแห่งองค์กรอิสระต้องรักษาไว้ อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆ ที่ออกเอกสารหรือให้เจ้าหน้าที่มาแถลงแล้วจบ อดีตกกต.กล่าวไว้ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง เงาสะท้อน จากอันดับ #ประยุทธ์ ดัชนีความนิยม หรือตรงกันข้าม คล้อยหลังการแถลง ผ่านโทรทัศน์ รวมการเฉพาะกิจ เมื่อเวลา 20:30 น.เพียงไม่ถึงชั่วโมง #ประยุทธ์ ก็ทะยานขึ้นครองอันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ หากพิจารณาเพียงผิวเผิน เหมือนกับจะเป็นดัชนีสะท้อนคะแนน และความนิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กระนั้นเมื่อพินิจลงไปในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นความเห็นที่แสดงออกผ่านเพจอันถ่ายทอดแถลงการของพลเอกประยุทธ์ โดยตรงหรือโดยอ้อม สภาพกลับมิได้เป็นเช่นนั้นตรงกันข้ามกลับเป็นความเห็นในด้านลบ กลับเป็นความเห็นที่แสดงถึงความเบื่อหน่ายเอื่อมระอาผิดหวังต่อผลงานของรัฐบาล ผลงานของพลเอกประยุทธ์ เบื้องหลังอย่างแท้จริงของความนิยมอันเป็นรากฐานให้กับพลเอกประยุทธ์ จึงเป็นความหงุดหงิดความไม่พอใจ คะแนนและความนิยม เหมือนที่ได้ยินจากชัยภูมินนทบุรี นั่นก็คือไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินสายไปยังที่ใด ก็จะตามมาด้วยเสียงร้องตะโกนออกไปออกไป ดังกึกก้อง กล่าวสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและบริวารที่แวดล้อม อาจเคยชินกับการได้ ประสบเข้ากับป้ายเชียร์และเสียงตะโกนลุงตู่สู้ๆลุงตู่สู้ๆอันมาจากการจัดฉากโดยมหาดไทย แต่พลันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินสายไปยังนครศรีธรรมราชความลี้ลับทั้งหมดก็เป็นที่กระจ่าง เป็นความกระจ่างจากคำประกาศแจ้งเตือนจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางเข้าพื้นที่ห้ามกระทำหรือแสดงพฤติการ 1. ปาไข่หรือไข่เน่า 2. ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย 3. เผารูปนายกรัฐมนตรี 4. นำภาพนายกรัฐมนตรีไปลง Facebook หรือ LINE ในโซเชียลมีเดีย การแจ้งเตือนในลักษณะนี้ก็ดำเนินไปเหมือนที่ตำรวจประกาศและแจ้งเตือน ก่อนการเคลื่อนไหวก่อนการชุมนุม ในสภาพที่พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมีความเข้มเจ้าหน้าที่สามารถประกาศแจ้งเตือน ได้เหมือนกับที่นครศรีธรรมราชหรือสมุทรปราการแต่นั่นมิได้หมายถึง ในพื้นที่อย่างชัยภูมิอย่างนนทบุรีหรือแม้กระทั่ง บนพื้นที่ของโซเชียลมีเดีย ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองผู้นำที่สง่างาม พรรคพลังประชารัฐประกาศสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีก ในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งเป็นเรื่องปกติที่พรรคการเมืองจะประกาศแผนทางการเมือง ล่วงหน้าเพื่อให้ประชาชนมีเวลาในการตัดสินใจแต่ก็ยังไม่มีข่าวสารปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ จะเพียงแต่มีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ โดยไม่ลงสมัครเหมือนครั้งเลือกตั้งทั่วไปปี 2562 หรือจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อหรือสสเขตอย่างไรหรือไม่สำหรับ ผลการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ในห้วงเวลาที่ผ่านมา 7 ปี เป็นการดำรงตำแหน่งหลังจากรัฐประหารจาก 2557 ถึง 2562 และ 2562 ถึงปัจจุบัน เป็นนายกรัฐมนตรีจากการสนับสนุนของพรรคการเมืองในแบบรัฐบาลผสม โดยมิได้สมัครรับเลือกตั้ง ผลการทำหน้าที่ทั้งสองยุค รัฐบาลเอง และผู้สนับสนุน ยืนยันว่า ประสบความสำเร็จ แต่ ในสายตาของสังคมภายนอกตั้งคำถามต่อความเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้สนับสนุนประชาธิปไตยและต่อการบริหารงาน ในสายตาฝ่ายค้าน นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวเร็วๆนี้ว่า สภาพน้ำท่วมในหลายจังหวัดสะท้อนว่าตลอดระยะเวลากว่า 7 ปีตั้งแต่ยุครัฐบาลคสช.จนถึงรัฐบาลพรรค พลังประชารัฐ ยุทธศาสตร์จัดการน้ำล้มเหลว จัดการปัญหาผิดพลาด ซ้ำกับวิกฤตโควิด -19 ลามถึงวิกฤตเศรษฐกิจ จากมาตรการล็อกดาวน์ธุรกิจ ปิดกิจการคนตกงานกำลังซื้อหดความเชื่อมั่นหายหนี้ครัวเรือนสูงสินค้าเกษตรตกต่ำขึ้นราคาน้ำมัน 7 ครั้งใน 1 เดือน ทำค่าครองชีพสูงถือเป็นมุมมองที่แตกต่าง ผู้ตัดสินใจ ในเรื่องนี้น่าจะเป็นประชาชน ผ่านทางระบบการเลือกตั้งโดยเฉพาะเมื่อมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบสำหรับสสเขตและสส จากความนิยมต่อพรรค พลังประชารัฐ น่าจะสนับสนุนให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค ลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อให้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยและได้ผู้นำฝ่ายบริหารที่สง่างามความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองคำประกาศขอเวลาอีก5ปีคำประกาศทางยุทธศาสตร์ คำประกาศของประยุทธ์จันทร์โอชาระหว่างเดินสายหาเสียงสร้างคะแนนและความนิยมในทางพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นคำประกาศในลักษณะทางยุทธศาสตร์เหมือนกับเป็นการสื่อสารไปยังมวลชนอันเป็นพื้นฐาน ของพลังประชารัฐ ทั้งในพื้นที่แต่ก็มีลักษณะทั่วประเทศ เพราะเวลา 5 ปีที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเสนอ ขอเป็นการเสนอ ผ่านตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งจำเป็นต้องได้รับฉันทานุมัติและอานัต มาจากประชาชน นี่คือโจทย์ทางการเมืองอันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามอบให้แก่พรรคพลังประชารัฐมอบให้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและรวมถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ขณะเดียวกันแรงเสียดทานนี้ไม่เพียงแต่กระทบโดยตรงไปยังพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล อันเป็นคู่แข่งในทางการเมือง หากแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทยก็ไม่เว้น ไม่ว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นเมื่อใดแต่นี่คือ เทียบเชิญอันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเด่นชัด ในที่สุดแล้วไม่ว่ารายละเอียดการเลือกตั้ง จากการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 จะออกมาหน้าไหนภายในระบบเขต 400 ระบบบัญชีรายชื่อ 100 ลักษณะรวมศูนย์อย่างมิอาจปฏิเสธได้ก็คือ การนำไปสู่การเลือกนายกรัฐมนตรีโดยอัตโนมัติ เพียงแต่โดยพื้นฐานจากรัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งเป็นการออกเสียงแบบมา เพื่อการสืบทอดอำนาจของคสช.จะอำนวยประโยชน์ให้กับคนของคสช.คือประยุทธ์จันทร์โอชา แต่หากยุทธศาสตร์ในการปิดสวิตช์สว 250 สามารถเป็นจริง จากชัยชนะ ผ่านระบบเขตระบบบัญชีรายชื่อ กุมเสียงข้างมากได้ นั่นเท่ากับ ตัดหนทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงได้ ไม่ว่ายุทธศาสตร์ของคสช.อันส่งผ่าน พรรคพลังประชารัฐไม่ว่ายุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล จึงพุ่งไปยังเป้าหมายการเลือกตั้งที่นายกรัฐมนตรีการชูตัวนายกรัฐมนตรีจึงมีความหมายเป็นอย่างสูง ความหมายโดยพื้นฐานเฉพาะหน้าก็คือการชูบุคคลที่เหนือกว่าล้ำเลิศกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหากประชาชนเห็นด้วยนั่นหมายถึงชัยชนะ จะต้องได้มา